มา เสร็จแล้วทำไงต่อคะเจอเจอหัวรถไฟแล้วทำไงต่อ
ลง ลงไปหาเหยียบหญ้าค่ะ
มาหาเหยียบหญ้าหญ้าอยู่ไหน
หญ้าอยู่นี่
มาเลยมาหาเหยียบหญ้ามาทางนี้หญ้าอยู่ทางไหนพี่บอกว่าให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วค่ะ
เดินมาตรงมาสิ เจอหญ้าหรือยัง
เจอแล้วแล้วค่ะ
ไปแล้วก็เลี้ยวขวาได้ไม่เดินเหยียบหญ้าทั้งสองเท้าทำไมล่ะ อ่ะเหยียบหญ้าเท้าหนึ่งแต่มาเท้าหนึ่งอีกเท้าหนึ่งเหยียบปูนเดินตรงไปค่ะ ถ้าถ้าฟ้าใสไม่เหยียบหญ้าเท้าหนึ่งเหยียบปูนทั้งสองเลยฟ้าใสอาจจะชนเสาเพราะว่ามันมีเสาอยู่ตรงปูนไปเดิน
ยายน้อย ได้ดู
เดินนะ
ด้วยความใจจดใจจ่อ ผมลุงกิ้ง ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ก็ไม่มีใคร ยังตัว
รอน้องอยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่มันยังไม่สุดทางเลย
หมอดูได้สั่งหลุมศพเปิดฝา
ถ้าสุดทางแล้วย่าจะย่าจะไม่มี
เปิดโลงศพ
ยังไม่สุดสุดแล้วค่ะ
หมดแล้วเจอเสาไหม เดินหาซิเจอเสาไหมนี่
ต่างกันเห็น
ไม่เจอเจอถังน้ำแข็งค่ะ
หาน้ำแข็งแล้วเลี้ยวเลี้ยวไปทางไหน เลี้ยวไปทางขวาไม่ได้นะเลี้ยวซ้ายมา
ดวงตาบวมออกมา
เอาเกิดเลี้ยวขวาพี่เอ็มจะไม่ให้เล่นกับเพื่อนเลยเหรอคะ
อ่ะพอเดี๋ยวแล้วใช่ไหมคะก็เดินตรงมา
และ
เจอหางน้ำแข็งเลี้ยวซ้ายแล้วเดินตรงมาค่ะ
เจอแต่ขบวน
แต่วันหลังจะไม่มีหางน้ำแข็งนะ
รุ่งเช้า ลุงยิ่งลุงยงและลุงมี ต่างจับไข้หมดเปลือกเมืองกัน
เจอไปบล็อกยางหยุดเจอไปบล็อกหรือยัง
แกจะเพ้อตลอดเวลา
เดินมา
ว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว จนต้องพาไปไหว้แม่หมอ
เจอยัง เจอแล้วทำไงหาหาทางไปบล็อกไปโรงอาหารค่ะ
ผมแกที่มาบอกหัว จนแกหมดหวังมาถึงทุกวันนี้ ส่วนหมอดูคนนั้น ก็หายตัวไป
ฟ้าสาย
ผม รู้ ว่าแกมาจากหมู่บ้านไหน
หาทางเลี้ยวขวามาสิคะ
อาจจะเป็นเพียงนักต้มตุ๋น
ขวามา
ที่มาหลอกเอาเงินชาวบ้าน
เห็นไปบล็อกทางยาวไหมคะ
หลังจากเหตุการณ์นี้ยายน้อยก็ได้ขายบ้านหลังที่เคยอยู่กับลูก
เห็นไปบล็อกทางยาวไหมคะ
ในราคาถูกแสนถูก
เห็นแล้วเดินค่ะ
และได้หันไปปฏิบัติธรรมเพื่อเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำของแก
ฟ้าสาย
คนเรา
มาเนี่ยหยุดหยุดพอแล้วพอแล้ว
อยู่บ้านที่ชอบ
ไหนละฟ้าสาย
รอบนี้จะจบเพียงแค่นี้
อะไรนะ
โยม
เดินได้อยู่
ไฟของ
แต่ว่าต้องแต่ว่าต้องบอกว่าให้เลี้ยวไหนเลี้ยวไหนไม่งั้นไม่งั้นไม่รู้ทิศรู้ทาง
คงจะปล่อยวาง
อ่าเดินกลับเดินกลับให้ค้าเดินมานี่แหละอ่าเดินตามไปบล็อกกลับค่ะ
ชีวิต ล้วนเกิด และดับไป
ไป เดินตามไปบล็อกกลับนะ
เหลือจะทำไป ส่วน
บอกว่าเดินตรงๆเบลบล็อกมันก็มีตรงๆอยู่เด้อ่ะพอเดินตรงถูกแล้วใช่ไหมคะเดินตรงไปเลยไม่ไม่ชนเสาหรอกตรงไปเลย
ก็มีเพียงเท่านี้
ลงไปเลย
หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบ
ลงไปเลย ลงไป ลงไป อ่ะเออย่ายังคะ
เจอแล้วค่ะ
เออย่าแล้วเลี้ยวซ้ายหาปูนค่ะปูนจะอยู่ฝั่งซ้ายถ้าเราเดินกลับมาจากโรงอาหารนะ ถ้าใครบอกว่าฟ้าใสผิดทางแล้วอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันสนามหญ้าบอกว่าพี่เอ็มสอนมาแบบนี้โอเคไหมคะ อ่ะเจอปูนหรือยัง
เจอแล้ว
อ่ะเจอแล้วเดินตรงไปค่ะไป เดี๋ยวพี่หาแลนด์มาร์กก่อนว่าจะให้ฟ้าใสเลี้ยวตรงไหนดี หาแลนด์มาร์กก่อนขากลับมันต้องเลี้ยวตรงไหนเนาะ ขากลับขากลับ มีแลนด์มาร์คให้น้องกูเลี้ยวไหมเนาะนี่เนาะ เออ โอ้ย ฟ้าใส เดินมาค่ะ
เดินมาแล้วค่ะ
มายังไม่ถึง ฟ้าใส
คะ
มาเดินมายังไม่ถึง
เออ
หยุดค่ะ เดินมาถึง ถ้าฟ้าใสไม่มั่นใจว่าเดินเดินถึงหรือยังฟ้าใสสามารถเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายได้เลยนะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเดินตาม อะไรคะ ยำไม่เกี่ยวกับหนูละฟ้าใสเลี้ยวซ้ายได้เลยเลี้ยวซ้ายแต่ว่าฟ้าใสต้องหาหัวรถไฟให้เจอโอเคไหมคะ
ค่ะ
ห้ามเดินวนอยู่แต่ที่เดียวโอเคไหมคะ
ถ้าเกิดเดินวนอยู่กับที่เดียวอะค่ะ
พี่จะทำโทษไปพาน้องไปเดินรอบเรียนพี่จะทำโทษเลย พี่จะให้ไม่ แบบเลยพี่จะให้ไม่เกียรติหักดาวเลย โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ว่าใส่ปากดีขึ้นเยอะ
ไปเลี้ยวซ้าย เจอเต่าไหม
เจอค่ะ
เจอเต่าแล้วหนีเต่าค่ะเต่ามันไม่หนีให้นะคะ อ่าเดินเดินตรงไปเจอรถเจออ่ารถไฟอยู่เห็นไหมเห็นรถไฟไหม
เป็นค่ะ
อ่าแล้วเลาะไปเลาะไปหอเลย ถ้าพรุ่งนี้ทำไม่ได้นะพี่ให้ไม่เกียรติหักดาวแน่
เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ย เปรี้ยว อะไรเปรี้ยว
ถึงยัง
เจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวแล้วเดินมาลงมาอีก อ่าไป แล้วสมมติว่าสมมติว่าว่าแต่กลับมาจากโรงเรียนไปพระใจจะไปเก็บรองเท้าสมมติเดินกลับมาจากโรงเรียน จำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าพอหยุดไม่ต้องไม่ต้องเก็บรองเท้าจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
จำได้ ไหนพี่จะถามเป็นคำพูด ถ้าสมมติว่าใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าเสร็จแล้วแสงกิ่งแล้ว ฟ้าใส จะต้อง ทำยังไงอย่าเพิ่งตอบนะตอบค่ะ
อ่า
อย่าใส่อย่าใส่
เดิน เลาะละประตูไปมาสุดประตูแล้วก็เลาะราวไปค่ะ
สอบอย่าจุดประตูจะไม่ก้าวขาลงหน่อยเหรอ
ก้าวขาลงแล้วก็เลาะราวไป
ล้อราวล้อราวแล้วไปเจออะไรอีก
หัวรถไฟค่ะ
อ่าล้อราวไปถึงหัวรถไฟ ถึงหัวรถไฟเสร็จปุ๊บไปทางไหนต่อคะ
ไป ทางหญ้าปูนค่ะ
ไปทางเอาเท้าซ้ายไว้ที่หญ้าเอาเท้าขวาไว้ที่ปูนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วเดินไปถึงไหนคะ
เดินไปถึง นั่งอาหารเอ้ยไม่ใช่
เดินไปถึงไหนอ่าเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบทางก่อน
ทางน้ำแข็ง เดินไปถึงทางน้ำแข็ง
วันหลังไม่มีอ่าสมมติว่าสมมติว่ามันสมมติว่ามันไม่มีถังน้ำแข็งเพราะว่าวันหลังไม่มีถังน้ำแข็งแน่ๆอ่าสมมติว่าไม่มีถังน้ำแข็งเดินไปถึงไหนคะ เดินไปให้เท้าซ้ายไม่มีหญ้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเท้าซ้ายไม่มีหญ้าเสร็จปุ๊บเดินไปถึงไหนต่อเดินเดินไปไหนต่อ
เบลบล็อกค่ะ
เดินตรงไปไปเจอไปบล็อกใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเจอไปบล็อกเสร็จปุ๊บไปทางไหนต่อเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เลี้ยว ซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปบันไดอนุบาลทำไมอ่ะ
เอ้ยเลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวาหาอะไร
หาเบลบล็อกไปโรงอาหารค่ะ
โอเค วันพรุ่งนี้ทำให้ได้นะถ้าพรุ่งนี้ทำไม่ได้พี่จะทำโทษ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคไปเพื่อนมายังเพื่อนเมื่อกี้ใครมาเมื่อกี้ใครเดินมา ไปเดินไปเดินรอบโรงเรียนไหม
ไปค่ะ
ไปย่าอยู่ไหนเนาะ เจอย่า เจอย่าหรือยัง
ยังค่ะ
เดินหาให้เจอสิคะ
เจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวแล้วไปเดินไปเหมือนเดินไปโรงอาหารเลย
มานี้เหรอคะ
เดินไปค่ะ แต่น้ำแม่กอง จุดย่าง
จะสุดแล้วค่ะ
จุดย่าง
สุดแล้วค่ะ
หยุดหยุดถ้าจุดแล้วหยุดมาหันมาหันมาทางนี้เอาหญ้าเอาเท้าซ้าย ไว้กับหญ้าเท้าขวาไว้กับปูนมาเดินมา อ่าฮะอ่าภาษา เดินมาถึงเนี่ยใช่ไหมคะมันจะเตะตรงนี้ ให้ภาษาเดินเลี้ยวมาทางนี้ เดินตรงไปได้ไหมตรงไปแบบไม่มีแลนด์มาร์กได้ไหม อ่าตรงไปแบบไม่มีแลนด์มาร์กอ่าลองเดินดู หรือว่าเอาเท้าอ่ะเอาเอาข้างๆเท้าอ่ะเลาะตรงนี้ก็ได้อ่ะเลาะ เนี่ยมันจะมีปูนอยู่ตอนนี้ตรงนี้คือหน้าเสาธงไปเดิน เลาะไปถ้าถ้าถ้ากลัวกลัวเลี้ยวผิดอ่ะ อ่า ไปไหนคะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นหญ้าใช่ไหม
ค่ะ
เท้าซ้ายเป็นหญ้าอ่างั้นเดินต่อได้ เดินมา หยุดหยุด อันนี้เป็นปูนเป็นปูนองค์ศาลาแม่จักรใช่ไหมแต่ว่าศาลาแม่จักรอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ
เดินเลาะมาค่ะเหมือนเดิม เข้าหอเลยค่ะ เพราะว่าไม่เห็นปิ่นไม่เห็นสายฝนแล้วสงสัยน่าจะเดินเข้าหอไปเมื่อกี้ ต้องขออภัยกับภาพที่มันเห็นพื้นด้วยนะคะเพราะว่าลืมค่ะว่าตัวเองถ่ายคลิปอยู่ เอากล้องลงพื้นซะเลยนะคะน้องเดินมาแล้ว